ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเมาส์นะครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Nubwo นะครับ ซึ่งเมาส์ที่มีชื่อรุ่นของเขานะครับก็คือ Nubwo NM89M นะครับซึ่งตัวนี้นะเป็นที่นิยมมากเลยนะครับสำหรับเมาส์ของ Nubwo นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนั้นนั่นแหละแต่ของมันก็ไม่ได้มาถึงนะครับเพราะว่าผมเพิ่งสั่งไป 4 วันนะฮะแล้วประมาณ 3-4 วันนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าของเขาจะมาส่งตอนไหนนะครับเดี๋ยวของมาถึงเราก็ไปดูกันเลยนะครับ
โอเคครับตอนนี้ของก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลยนะ ขออนุญาตแกะกล่องกันนะฮะ ครับ ตอนนี้ ได้แกะออกมาแล้วนะ นี่นะครับ Nubwo นี่นะครับ NM89M กล่องเขาสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดเขาดีกว่านะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ 6 ระดับนะฮะ สายยาวอยู่ที่ 1.8 เมตร แม็ก 60 APS เอ้ย 6 6,000 APS นะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะฮะ ตัวนี้รองรับ USB 2.0 กับ USB 1.1 นะฮะ รองรับ Windows 7 Windows 8 Windows 10 นะฮะ นี่ Nubwo มีสติ๊กเกอร์ติดมาให้ด้วยนะ ของคือส่งไวมากๆเลยนะ 4-5 วันส่งแล้วนะฮะ ก็แล้วแต่บางที่ด้วยเนาะ อ้าว สติ๊กเกอร์หลุดคือก็จะพยายามแกะไม่ให้กล่องยับนะ ว่าผมจะเก็บกล่องไปเป็นคอลเลกชันดึงออกมาเลยนะครับมีแผ่น driver มาให้นะ นี่แผ่น driver อ๋อท่านผู้ชมคือผมไปดูในของเว็บไซต์ Nubwo Official มาเลยนะครับ คือมันไม่มีรับประกันนะตัวนี้คือไม่รู้ว่ามีรับประกันหรือไม่มีหรือเปล่า อาจจะมีข้างกล่องอะไรประมาณนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นสายถักนะฮะ หัว USB ก็จะเป็นธรรมดานะฮะ นี่ หัวธรรมดาไม่ใช่หัวทองนะฮะ ก็อันเขียนว่า Nubwo นะครับ USB เป็น 2.0 ธรรมดา ธรรมดารองรับ USB 2.0 กับ 1.1 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเมาส์การคลิกเมาส์กันเลยนะฮะ เล็บก็อาจจะดำหน่อยนะครับ ปุ่ม DPI ตัวนี้นะครับจะผมว่าพอดีกับมือผมเลยนะ ตอนแรกๆผมใช้ยังไม่ได้ค่อยถนัดหรอก แต่มันใช้ถนัดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูใน เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราจะไปดูใน driver กันเลยนะครับ ก็ลืมชื่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในโปรแกรมของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ ไปกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในซอฟต์แวร์เขากันเลยนะครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งร้านดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ทิ้งลิงก์ซอฟต์แวร์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็คือวิธีการดาวน์โหลด ก็ไปหาดาวน์โหลดใน
เพจนับโวนะครับ หรือว่าพิมพ์ไปว่านับโว Official นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในซอฟต์แวร์เขากันเลยนะครับ คือซอฟต์แวร์เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็ลิงก์ร้านที่ผมซื้อมานะครับ คือผมซื้อมาในราคา 1 2เอ้ยไม่ใช่100สิ262 บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกมากกับ DPI และก็การปรับมาโครได้ตั้ง 7 ปุ่มนะ แต่ในที่นี้ผมไม่รู้นะครับว่าปรับมาโครยังไงนะ ถ้าอยากปรับก็ไปหาดูในYouTube ได้นะครับ ก็คือในเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าผมรู้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ นี่ก็มันก็จะเป็นแบบคือไฟมันกระพริบด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะ คือมันสามารถตั้งค่า DPI ได้นะครับ เนี่ยโหแบบหนืดมากครับ แต่มันไม่สามารถลด DPI ได้นะครับ ก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาเดี๋ยวสอนดาวน์โหลดนะครับ คือบางคนก็อาจจะดาวน์โหลดไปเลยนะ ให้เราเขียนไปว่านับโปเลยนะอ่ะก็อาจจะมีอาการค้าง เขียนไปว่านับโปเลยนะครับ คืออันนี้ผมตัดต่ออยู่นะ ตัดต่อคลิปอยู่แล้วผมเพิ่งมาถ่ายแบบดูซอฟต์แวร์นะครับ นี่นับโป Gaming Gear แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ นับโป Official นะครับ นี่แล้วมันก็จะขึ้นนับโปสินค้าใหม่ซอฟต์แวร์ ให้เรากดเข้าไปที่ซอฟต์แวร์นะครับ สินค้าใหม่ กดเข้าไปที่ซอฟต์แวร์นะ แล้วก็ค้นหาเนี่ยเมาส์นะครับ เมาส์ก็ค้นหานะครับ NM นะครับ ขอเปลี่ยนภาษาก่อน N N N 98แล้วก็คลิกไปตรงนี้เลยบางคนก็อาจจะดาวน์โหลดไปนะครับ เนี่ยแล้วก็กดซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดไปเลยครับ แล้วก็ next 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 install มานะครับ แต่ส่วนตรงนี้ผมจะไม่สอนกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้อันนี้ผมโรตีอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย